มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตช่วยกันสุดกำลัง หลังมีคนขอช่วย คืนชีพรูปภาพ ขอแค่ได้เห็นหน้าอีกครั้ง เมื่อกาลเวลาผ่านไปภาพถ่ายอาจจะเสื่อมสภาพผุพัง หรือว่าเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ว่าหัวใจของคนที่ผูกพันกับภาพเหล่านั้นยังคงยึดโยง กับช่วงเวลาที่ไม่อาจย้อนกลับคืนนะคะ โดยเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่ม ซึ่งเป็นชุมชนออนไลน์สำหรับคนที่รักการแต่งภาพ โดยขอความช่วยเหลือจากสมาชิกในกลุ่ม ช่วยฟื้นฟูภาพถ่ายภาพเก่าใบหนึ่ง พร้อมทั้งระบุว่ารูปนี้ซ่อมได้ไหมครับ ขอความอนุเคราะห์หน่อยครับ ภาพที่โพสต์เป็นภาพเก่าที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงส่วนเท้าที่ยังคงพอมองเห็น ส่วนอื่นๆของภาพไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นภาพของเด็กผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ซึ่งสะท้อนว่าภาพนี้น่าจะมีความหมายพิเศษต่อเจ้าของ โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากสมาชิกในกลุ่มเป็นจำนวนมากนะคะ หลายคนช่วยกู้ภาพโดยใช้เครื่องมือแต่งภาพ เอ ไอ อย่างไรก็ตามเนื่องจากภาพต้นฉบับไม่มีโครงร่างใบหน้าหรือว่ารายละเอียดหลงเหลืออยู่เลย การฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก ชาวเน็ตรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าไม่ได้ครับ ไม่มีเค้าโครงเลย ถ้าจะทำได้มีแค่ให้ เอ ไอ เจนให้ แล้วก็ให้คนที่เคยเห็นหน้ามาชี้ว่าอันไหนใกล้เคียงครับ แม้จะไม่สามารถซ่อมแซมภาพต้นฉบับได้ แต่โพสต์นี้สะท้อนถึงคุณค่าทางจิตใจของภาพถ่าย ความทรงจำแล้วก็เทคโนโลยี ที่กลายเป็นความหวังของผู้คนในการเก็บรักษาช่วงเวลาสำคัญในชีวิตให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ